จ๊ะเอจ๊ะเอจ๊ะเอทำไมมีแต่แม่ดำน้อยเนาะจิ๋วน้อยไปไหนเนาะดำจิ๋วดำจิ๋วดำจิ๋วไปที่ไหน จ๊ะเอจ๊ะเอจ๊ะเอเอาอีหลาก็ตื่นแต่ซื้อ อีหลาก็ตื่นแต่นี่วะลูกหลานอีแม่ไม่จิ๋วอีหลาก็ตื่นค่ะอีแม่ค่ะอีหลาก็ตื่นค่ะ ดำจิ๋วก็ดำจิ๋วดำจิ๋วอีแม่ตกใจหมดนึกว่าไปไส อีขี้ดื้อไงเอ้ยเอามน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  <laughs> สองแม่ลูกนะคะ มาดำน้อยมาลูกมากินแม่เหรอ น้อย มาลูกมาดำจิ๋วสองแม่ลูกสองแม่ลูก กินข้าวลูกกินข้าว โอ้โหคาบตับไก่แม่ไม่ได้บด กินข้าวอิ่มกันละบ่สองแม่ลูกนะ อีแม่ไปเบิ่งบ้านมานะลูก ไปซองเบิ่งบ้านมาซื่อๆ อีหลาน้อยเอ้ยอีหลาน้อย จ๊ะเอสวัสดีค่ะจิ๋วจิ๋วมาอยู่ตักแม่แล้วนะคะ อีแม่หนูนาจะดูเห็บหมัดให้ สวัสดีนะคะจิ๋วจิ๋วกับแม่หนูนาค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องแม่นมเปรี้ยวนะคะ แม่พี่นมเปรี้ยวค่ะแล้วก็เป็นแม่พวกหนูด้วยนะคะ แม่พี่ขาวด้วยไม่มีใครมาเลยเช้านี้ มีแต่แม่กับพวกหนูแล้วก็กา อีก10 มื้ออีแม่ก็เมื่อไทยแล้วนี่เฮ็ดจังไดลูกหล่ะ อีก10 มื้ออีแม่ก็เมื่อไทยแล้วหมู่บ้านพาไปเที่ยวริมเล่นี่ มื้อนี้อีหลาจะไปอีกปะนี่ฮะ อีหลาจะไปอีกบ่เมื่อคืนอีแม่ก็คิดฮอดบ่ได้มาหา มันเดึกโพดมันเดึกโพดมันเดึกโพด เดึกโพดค่ะอีแม่ขามันเดึกโพดค่ะ เบิ่งเห็บมัดให้น้องจักบึดกันเด้อค่ะเด้อเมื่อวานก็หยอดยาให้แล้วล่ะ อย่าไปเล่นไกล อันตรายลูกอย่าไปเล่นไกลหลบอยู่นี่ละ ไปเล่นไกลมันอันตรายผู้คนเห็น เมื่อวานเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาเบิ่งอยู่ว่าอีแม่เฮ็ดหยัง โดนหมาไล่หนีอัดลาดเลยคนนั้น <laughs> มาอีหลาเนาะแม่ดำน้อยเฮาค่ะอีแม่ค่ะ อีแม่ดำน้อยเฮาเขาเลยไปอัดลาดเลยค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายกันลูกเร็ว ปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนเดี๋ยวแม่ดูเห็บหมัดให้หนูนะคะ มันเคี้ยวมันค่ะมันเคี้ยวมันค่ะ ที่แม่แบ่งข้าวให้กาแล้วนะคะ ที่เหลือนี่ก็จะเอาไปให้พี่น้ำตาลสายเดียวนะคะพี่น้ำตาลตัวเดียวหรือพี่ด้วนเนาะเห็นพี่ด้วนแวบๆอยู่ทางตึกโน่นอยู่นะคะ สำหรับเช้านี้แม่ก็มาแต่เช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าสายมา คนเยอะนะคะกลับกันเด้อค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันค่ะ